ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ แอดจะลงเป็นสามนอยมัดรวมก้อนเนาะค่ะ ว่ากันไปตามเวลาเนาะค่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้ตรงกับมื้อวันศุกร์ที่สาม วันนี้เรามีลาวพัฒนาด้วยเนาะค่ะ อ่างวดที่แล้วเราได้ที่ตัวกลับเนาะพี่น้องห้าเก้า ปิดด้วยค่ะผลออกเก้าห้า ศูนย์หก ห้าศูนย์หก แอดนำรัฐบาลไทยบ่หน่อยเด้พี่น้องมันเป็นเลขฝันฝันคืดพ่อตอนเลาะหลังเที่ยง อ่ะก้อนนั้นนั่นจำบ่ได้เนาะค่ะมาคืดพ่อหลังเที่ยงพี่ โอ้ยเสียดายแต่ละลืมค่ะลืมแน่เนาะค่ะ ก็เลยบ่มีโชคเนาะพี่น้องเนาะค่ะ นานๆที่จังจับเทื่อนึงพี่น้องจังเล่นเทื่อนึง ค่ะไปเบิ่งคำเตือนก่อนเนาะค่ะ คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงให้ไว้เป็นแค่แนวทางเท่านั้น ไม่มีเจตนาหลอกลวงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้องมีเขามีหลุดเนาะค่ะ มีเข้ามีหลุด เข้าไปเบิงสูตร อ่าปกติเนาะค่ะ เอฟ ซี ทักขอหลายสูตรนี่เนาะค่ะเดินยาวมากเลย ยังบหลุดรอบปกตินะคะ ได้หกกับเจ็ดเมื่อวานมาที่หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สาม มือนี่ได้แปดกับเก้าเมื่อวานนี่มันอ่า เลขติดบนล่างสามรอบสามหน่อย มันเป็นศูนย์หกสองเนาะค่ะ มันไปออกเจ็ดศูนย์ อ่ะของ วี ไอ พี ไหมค่ะพี่น้องเมื่อวาน มันประกบกันเข่านะคะแอดว่ามันจะออกศูนย์หกหกศูนย์เลยได้เมื่อวาน เร่งคักเร่งแน่แต่เจ็ดศูนย์ไปออกวีซะงั้นนะคะ เสียดายค่ะเนาะพี่น้อง มือนี่เดี๋ยวแอดบอกความฝันก่อนซ้ำคือพอเนาะ เมื่อคืนนี่แอดฝันว่าไปเก็บเห็ดปวกพี่น้อง เก็บเห็ดปวกไปพอยายหนึ่งเล่ากำลังนางเก็บอยู่เล่าก็ได้หลายหลายแต่ว่าแอดเข้าไปเพิ่นไปพ้อแต่ดอกบานมันเนาะเป็นอยู่ในหัวเพิ่นไหมค่ะ อันเล่าเก็บไปบ่ทันได้ฮอด อ่าเป็นดอกปวกเห็ดปวกบาน แอดก็เลยไปถอดเอาถอดเอาถอดเอาเนาะแต่ว่าโตยายนั่นเราได้หลายแล้วนะคะเราเก็บอยู่ก่อน แอดก็เลยว่าโอ้ยดอกมันบานแล้วตัวนี้ต้องเป็นดอกดอกจุ่มๆมันเนาะจะงามว่าซั่นแอดเว้ากับเราเนาะ เราว่าดอกดอกซ้ำนี่ล่ะกำลังแกงแซ่บปะนะเว้ากันไปนำเก็บไปนำแม่ค่ะ อ่าเราเก็บได้หลายแล้วเด้พี่น้องแต่แอดกำลังเก็บแต่ว่ามือนี่ไปกำขาเห็ดดึงขึ้นดึงขึ้น มันจะเป็นหาบ่ แอดว่ามันจะเป็นหาอยู่เด้ เพราะว่าหยังเพราะว่าถ้าถ้ามือแอดนี่ฝันว่าได้กำหยังนี่ มันจะเป็นหาหรือมันจะออกหาเก่าตัวเก่าบ่บ่ค่ะพี่น้องอ่ะบ่แม่นบ่ สำหรับแอดถ้าฝันว่าเก็บเห็ดนี่มันจะออกหาเจ็ดจังซี่แหม หาเจ็ด อ่ะเก็บเห็ด เก้าหาบ่พี่น้องเก็บ เก็บเห็ด ส่วนใหญ่มันจะออกห้าเจ็ดนั่นล่ะถ้าถ้าถ้าฝันเขาเนาะค่ะถ้าฝันเขามันจะออกเป็นห้าเจ็ดห้าแปด เนาะค่ะ ห้าเจ็ดเจ็ดแปดสันดอกนะคะห้าเจ็ดเจ็ดแปดจังสี่ไหม แล้วมันสิเป็นห้าแปดซะมื้อนี้พี่น้องมันคือเด่นแปดนำอยู่เนาะเอาแคปเอาค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งติดบนล่างสามรอบสามนอยอันนี้เป็นสามรอบนะคะ อันนี้เป็นสามรอบเมื่อวานกอดกันออก ที่รอบวีที่เจ็ดศูนย์เนาะค่ะ เจ็ดศูนย์รอบวีค่ะพี่น้อง เจ็ดศูนย์รอบ วี ไอ พี มือนี้ สิเป็นแปดศูนย์แปดหกแปดสองบ่หรือสิเป็นเก้าศูนย์เก้าหกเก้าสอง เอาแคปเอาค่ะพี่น้องอันนี้เป็นติดบนล่างสามรอบเนาะค่ะ ติดบนล่างสามรอบเดินดีเมื่อวานครบ สามหน่อย ด้วยเลขศูนย์เลขศูนย์มาอยู่ตรงว่า อ่า สี่เทียรอบวี่นี่มาบนล่างเลยนะคะ หกบ่มาสองบ่เกิดเมื่อวานหกไปลักลอยนะคะหกไปลักลอย พี่น้องจับเด่นสูตรนี้ได้เลยถ้าวันนี้ไม่ได้ศูนย์หกสองก็จะเป็นห้าหนึ่งเจ็ดตลอดชีพจะได้แค่สองหางแค่นี้นะคะ ศูนย์หกสองหรือว่าห้าหนึ่งเจ็ดบ่ห้าหนึ่งเจ็ดกับศูนย์หกสองอยู่จังสี่ไหมค่ะพี่น้อง อ่าสูตรพิสดารนะคะสูตรบ่คือหมู่ เนาะค่ะพี่น้องเนาะแอดก็เป็นคนบ่คือหมู่เพิ่นใดแกะสูตรก็เลยบ่ค่อยจะคือหมู่นะคะ อ่าแอดเอาเด่นของสามน้อยพิเศษปกติ วี ไอ พี มันจะมีรหัสของมันอยู่ค่ะพี่น้อง ถอดออกมาล็อกกันนะคะล็อก ก็เลยเฮ็ดเป็นติดบนล่างสามรอบสามนอยได้เนาะค่ะ ก็เป็นยังบุญอยู่เดินให้ดีมากเลยนะคะผล อาจผลออกมาดีมากนะคะพี่น้องเมื่อวานนี้วันที่สอง ผลออกที่นะคะ ไปเบิ่ง ผลออกที่เก้าหนึ่งแปดสามศูนย์ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามหกหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ของแอดบ่มีติดจักแนวเลยเนาะค่ะ ไปเบิ่งของน้องตา ของน้องต้าผลออกที่หนึ่งแปดซัดหนึ่งแปดก่อนเลยค่ะพี่น้อง น้องต้าซัดหนึ่งแปด น้อยแหลกเลยนะคะ น้องต้านี่เดินดีพี่น้องมือละสองรอบก็มี หนึ่งแปดเนาะน้องต้ามาที่หนึ่งแปด รอบพิเศษ ปกติออกหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามบอมี่สี่เจ็ดศูนย์สาม วี ไอ พี ออกหกหนึ่งศูนย์ เจ็ดศูนย์บัดนี้ หนึ่งศูนย์อีกเต็มเต็มบัดนี้ตรงๆเลยพี่น้องทั้งหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดเมื่อวาน น้องตาเข้าตัวตรงบ่ได้กลับนะคะ เข้าตัวตรง วันนี้ผลของน้องตาว่าง เก้าหนึ่งสาม อภิเศษออกเก้าหนึ่งแปดนะพี่น้องเนาะค่ะ แต่เสียดายค่ะเนาะ เก้าหลักร้อยหลักสิบพิษกันแต่สามกับแปดเนาะค่ะ ไป เสียดายเนาะค่ะเสียดาย ของน้องตาเขาหนึ่งศูนย์กับหนึ่งแปดเมื่อวานค่ะพี่น้อง หนึ่งกะมารอบเอาหนึ่งมาสองรอบเนาะค่ะหนึ่งมาสองรอบ ที่หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งศูนย์เข่าตัวตรงๆเลยเนาะค่ะ เอาไปเบิ่งของมือนี้กันเนาะค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าแอดจะลงเป็น ลาวพัฒนาให้พี่น้องเนาะอันนี้คือของน้องต้ามือนี้ สิวินกันหยังบ่น้องตาว่าจับศูนย์กับหกศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์สองหกแปดหกเก้าหกสองสามตัวหางเดียวคือศูนย์หกเจ็ดตัดเล่นได้ที่ ศูนย์หกศูนย์เจ็ดอีกคือเก่าแล้วก็หกเจ็ดนะคะ ไปเบิ้งของแอด แอดจับหากับสองมือนี่ห้าสามห้าเจ็ด สองสามสองเจ็ดสองห้าแปดเลขฝันชนกันกับสูตรคำนวณนะคะ ยันจบอยู่ในนี้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเดี๋ยวแอดสิให้แคปเนาะค่ะ แอดจะยกกล้องให้แคปเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วติดบนล่างวันนี้ซ้ายมือสุดของแอดศูนย์หกสองนะคะ อ่าสำหรับแอดวิ่งเด่นห้ากับสอง น้องตาศูนย์กับหกตัดไปใส่กันได้บ่ห้าศูนย์ห้าหก สองศูนย์สองหกนะคะเอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเด้อค่ะที่เขามากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สากรพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ